อย่าเพิ่งเสียเงินซื้อกล้องมาทำไลฟ์ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้ครับก่อนอื่นต้องพูดก่อนเลยนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะทำไลฟ์ให้สวยทำไลฟ์ให้ดีคุณก็เลยตัดสินใจซื้อกล้องมาทำไลฟ์แต่ก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้อกล้องผมอยากจะบอก2ข้อที่คุณจะต้องรู้ข้อแรกคุณจะต้องรู้ก่อนครับว่าอุปกรณ์ที่คุณมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ที่คุณเคยซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับมันรองรับการไลฟ์หรือว่าสามารถซื้อกล้องมาต่อทำไลฟ์ได้เลยไหมข้อที่2ครับคือคุณห้ามเอาเงินไปซื้อกล้องทั้งหมดครับข้อนี้คือข้อที่คนพลาดกันมากคือคุณอยากจะทำไลฟ์ก็จริงนะครับแต่ว่าคุณเอาเงินทั้งหมดที่คุณมีเนี่ยไปซื้อกล้องหมดเลยโดยลืมไปว่าคุณจะต้องซื้ออุปกรณ์เสริมนะครับอย่างเช่น Capture Card นะครับไมโครโฟนหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเพื่อที่จะทำไลฟ์ให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นคุณลืมเผื่องบประมาณของอุปกรณ์เหล่านี้ไปนะครับมันเลยส่งผลให้คุณไม่ว่าคุณจะมีกล้องดีขนาดไหนก็แล้วแต่คุณก็ยังไม่สามารถทำไลฟ์ได้ในทันทีเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือ2ข้อที่ควรระวังนะครับคือคุณจะต้องดูอุปกรณ์ที่คุณมีอยู่ก่อนและข้อ2ก็คือคุณไม่ควรจะใช้งบประมาณในการซื้อกล้องจนหมดนะครับและนี่ก็คือ2ข้อผิดพลาดสำหรับคนที่จะซื้อกล้องมาทำไลฟ์และไม่ได้เผื่อใจหรือเผื่องบประมาณตรงนี้เอาไว้นะครับและถ้าสมมติใครนะครับที่ไม่เคยทำไลฟ์มาก่อนแล้วไม่รู้จะทำยังไงถ้าเกิดคุณไม่อยากเสียเงินหลายรอบผมแนะนำบริการที่ผมเปิดขึ้นมาใหม่นะครับก็คือ Live Setup Set Live ตามใจคุณครับเป็นบริการที่ผมจะไปเซตไลฟ์ให้คุณเลยหรือถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์ในการไลฟ์ผมจะดูแลตั้งแต่หาอุปกรณ์ให้ไปเซตระบบไลฟ์ให้ที่บ้านและมี service บริการหลังการเซตระบบไลฟ์ไปแล้วนะครับทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าคุณจะประหยัดเวลาประหยัดเงินมากกว่าการที่คุณไปหาอุปกรณ์เองอย่างแน่นอนครับถ้าเกิดใครสนใจบริการนี้ผมมีราคาพิเศษให้กับ3ท่านแรกที่ทักมาที่ Line @Online Secret นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเซตไลฟ์ให้สวยได้แบบที่ใจคุณต้องการผมสามารถจัดให้คุณได้ครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ